วันนี้นำเสนอแกงป่าปลากรายนะคะ อันนี้พริกแกงเราตำเองหอมหอมอืมหอมกลิ่นกะปิ อันนี้เป็นผักถั่วกับถั่วฝักยาวกับมะเขือ อันนี้เป็นเครื่องที่เราจะใส่ในแกงป่า โอเค มาเริ่มกันเลย
วันนี้ภรรยา แกงป่าปลากายให้รับประทานช่วงเช้านะครับ ครับวันนี้ภรรยาจะแกงป่าปลากายรสแซ่บให้รับประทานนะครับ อ่าอันดับแรกเลยใส่ อ่า
พริกแกง
พริกแกงตำเองพริกแกงอันนี้ตำเองนะ ปลากายลวกแล้วมะเขือถั่วฝักยาว กระชายพริกจินดา แล้วก็ พริกไทยเม็ด อันนี้ใบกระสัง อันนี้ก็ใบกระเพรา ใส่ลงไปแล้ว วันนี้ภรรยาใจดี จะแกงป่าปลากายสูตรใหม่อีก แกงป่าปลากายใส่ใบกระสังนะฮะ รสชาติจะเป็นยังไง หน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอดูนะครับ ก่อนใช่ไหม
ใช่ให้มันมีกลิ่นหอม
ผัดปลากับพริกแกงเอ้ยมีกลิ่นหอม จะบอกว่ากลิ่นหอมพริกแกงและฉุนมาก นี่แหละ คือสัญญาณของความอร่อย วันนี้ใส่ใบกระสัง สูตรใหม่ของคุณนายกรภัทร์อีกเช่นเคย ปลาใกล้สุกแล้ว
จริงๆมันก็สุกแล้วแหละเพราะว่าเราลวกแล้ว เพียงแต่รอให้มันเดือดแล้วก็ปรุงเครื่อง
เอาไว้มะเขือเปราะถั่วฝักยาว แล้วก็เครื่องปรุง สูตรเด็ดคือนี่ใบกระสังใบกระสัง ใส่แล้วครับใส่อะไรก่อนใส่กระชาย ใส่กระชายลงไปก่อนนะครับ เราก็มายืนให้กำลังใจถ่ายทำคลิป เพื่อที่จะให้เพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ของเราได้ดูได้ติดตามเพื่อที่จะ เอาไปทำรับประทานกันนะครับสูตรคุณนายกรภัทร์แกงป่าปลากายใส่ใบกระสัง นอกรอบนอกรอบคุณนายกรภัทร์แกงไปด้วยแล้วก็ซักผ้าไปด้วย เวลาเป็นมีค่าเวลามีค่า ขยันมาก ต่อใส่อะไรเอ่ย
ใส่ผงนัวใส่รสด
ใส่ผงีนัว
อยากอยากอร่อยมากก็ใส่มาก
นะใส่ผงนัวใส่ผงชูรสใส่ใส่
ใครที่ไม่
มะ มะเขือหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันดับต่อไป ใส่ใบกะเพรา
ใส่ลงไปเลยจ้า
ใส่ใบกระสังตามด้วยใส่มะเขือและถั่วฝักยาวนะครับ
เราจะไม่ให้ผักสุกมาก
แม่ครัวบอกถ้าผักเอ่อฝัก
อืม เอา
ผักสุกมากจะไม่อร่อย นะ ได้กลิ่นหอมพูดลิ้นรัวเลยนี่กลิ่นหอมมาก น้ำขลุกขลิกนะฮะน้ำไม่เยอะน้ำขลุกขลิกรสชาติกำลังดี เดี๋ยวแม่ครัวกรภัทร์จะชิมก่อน จะชิมก่อนนะครับแม่ครัวกรภัทร์ชิม นะแซ่บบลา
อืมพอดีเลย
โอ้แซ่บพอดีนะครับ แต่งด้วยซอสฝาเขียวสักหน่อย
ซอสฝาเขียว แค่นี้ก็อร่อยแล้ว เราแกงใส่กระทะนะคะ
ครัว
ใช่พร้อมรับประทานค่ะ
อ่าเสร็จแล้วพร้อมรับประทาน
วันนี้เราจะทำเมนูเดียว
เดี๋ยวจะรอให้แม่ครัว ตักให้นะครับมีเมนูอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วจ้ะวันนี้ทำ
ไม่มีแล้ววันนี้มีอย่างเดียว แกงป่าปลากายใส่ใบกระสัง
สูตรใหม่
แล้วครับตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ เราจะไปนั่งรอรับประทานนะครับ มาแล้วเสิร์ฟมาแล้ว เสิร์ฟแล้วพร้อมข้าว พร้อมรับประทานแล้วนะครับ พร้อมรับประทานแล้วแกงป่าปลากายใส่ใบกระสัง ปลากายชิ้นใหญ่ๆปลากายชิ้นใหญ่ๆ ขออนุญาตรับประทานก่อนนะครับแกงป่าปลากายใส่ใบกระสังของภรรยา